สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับ วันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะที่สองนะที่พูดถึงเรื่องของ Timeline นะครับ ผมจะมาสรุปนะครับมาดู Timeline นะครับของคาดการณ์สถานการณ์สำคัญนะครับทางเศรษฐกิจการเงิน ผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในปี หกสิบสาม ถึง หกสิบห้า กันนะนี่เป็น part สองทับสอง ใครที่ยังไม่ชม part หนึ่งทับสองนะก็ไปชมก่อนได้นะเพราะว่าใน part หนึ่งทับสองเนี่ยผมได้เกริ่นเรื่องนะให้ฟังว่า Timeline หรือช่วงระยะเวลาเนี่ยที่ผมมองเห็นนะครับและคาดการณ์สถานการณ์สำคัญทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ย ซึ่งผ่านมุมมองบูรณาการนะครับ ซึ่งเป็นมุมมองส่วนตัวนะไม่ได้รับประกันนะครับว่าจะเกิดนะก็เป็นการคาดการณ์แล้วก็มาเล่ามาแบ่งปันนะมาแชร์กันนะก็แล้วแต่แต่ละท่านไปพิจารณาแล้วเห็นอะไร เพราะว่าสุดท้ายการตัดสินใจในการดำเนินการอะไรในการลงทุนในการใช้ชีวิตของท่านเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านเอง เป็นกรรมของท่านเองนะครับ ซึ่งผมมองเห็นในช่วงปี หกสิบสามถึงหกสิบห้า เนี่ยนับตั้งแต่ไตรมาส สี่ ของปีนี้นะครับก็จะมองเห็น ว่าเกิดคลื่นใหญ่นะคลื่นใหญ่ ผิดนัดชำระหนี้นะครับแล้วก็หนี้เสีย ซึ่งตั้งเขาขึ้นมานะครับนะ มันตั้งเขาอันเนื่องมาจากมันมีเหตุผลเหตุผลมันก็มาจากเรื่องของ เอ่อ วิกฤตสาธารณสุขนะโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้มีมาตรการในการล็อกดาวน์ ปิดเมืองปิดรัฐปิดมณฑลปิดประเทศทั่วโลกเลยนะครับทำให้ผลนะจากการทำแบบเนี้ย เกิด supply shock นะครับเกิด demand shock ก็คือเกิดการสะดุดติดขัดนะครับทางด้านอุปสงค์อุปทานทั่วโลกทำให้ aggregate demand นะครับอุปสงค์มวลรวมทั่วโลกเนี่ย หดหายลดลง สะท้อนจากการคาดการณ์ขององค์กรใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็น World Bank ธนาคารโลก นะไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับหรือว่า โอ อี ซี ดี นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ระดับโลกนะก็คาดการณ์ว่า จี ดี พี โลกในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยติดลบหดตัวนั่นเอง ติดลบอยู่ในช่วงลบหกถึงประมาณสักลบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขึ้นกับสมมติฐานนะถ้าสมมติฐานที่เกิดการระบาดระลอก สอง สามครับอาจจะเลขสองหลักนะครับลบสิบ ลบสิบเอ็ด ลบสิบสองเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้หมดเพราะตอนนี้มันยังไม่นิ่งก็เป็นการคาดการณ์จากตัวเลขนะครับที่ใช้สมมติฐาน นะว่าการระบาดนะครับนะจะเป็นอย่างไร เพราะใน คิว สี่ หรือไตรมาสสี่ของปี หกสาม เนี่ยนะครับผมนึกมองเห็นว่าคลื่นใหญ่ของการผิดนัดชำระหนี้นะครับและก็หนี้เสียเนี่ย จะเข้ากระทบเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยระลอกแรก อันนี้เป็นคลิปที่ผมได้ทำไว้ด้วยนะ ก็ลองไปย้อนดูนะไปค้นหาดูกันนะว่าผมมองอย่างไรนะมันเกิดจากอะไร ก็โดยสรุปก็คือผมมองเห็นนะครับการ coupling หรือการเกาะติดกันระหว่างอัตราการว่างงานกับอัตราการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งมันเต้าตั้งเขาสูงไว้รอแล้วนะตั้งแต่ เดือนมีนาคมนะจนถึงมิถุนายนเนี่ยนะครับนะตั้งเขารอไว้ละเพียงแต่ว่า มันยังไม่ถึงจุดสตาร์ทนะครับนะปล่อยให้ขึ้นนะเข้ากระแทก เพราะว่า มันมีมาตรการนะครับของธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆ ในการผ่อนผันการชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเนี่ยประมาณ หก เดือน เพราะนั้นถ้านับไปมีนาคมเมษายนพฤษภาคมเนี่ยไล่ไปแปลว่าอย่างช้าที่สุดสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยที่ผ่อนผันหมดแล้ว เข้าไตรมาสสี่ก็คือตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมของปี หกสามเนี่ย มันคลื่นกระแทกลูกแรกนะครับระลอกแรกเนี่ยจะเข้ามาถึง ในระบบเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยเรา ซึ่งขณะนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ ออกนโยบายนะครับที่จะลดความสูงของคลื่นนี้แล้ว โดยการลดดอกเบี้ยนะเงินกู้ดอกเบี้ยพวกสินเชื่อต่างๆนะในธนาคารพาณิชย์แล้วก็พวกสถาบันการเงินนะให้ลงมา สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีการ สั่งนะครับนะไม่ให้ พวกธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะจ่ายพวกเงินปันผล นะแล้วก็ไม่ให้ไปซื้อหุ้นนะครับ ของตัวเองคืน นะเพื่อสำรองเงินไว้เพื่อรับมือไอ้คลื่นกระแทกลูกนี้แหละครับที่จะเข้ามาในไตรมาสสี่ นะครับของปี หกสาม แต่ยังไม่จบนะครับมันแค่ระลอกแรก มันจะตามมาระลอกที่ สอง สาม สี่ ห้า หก หรือเปล่าในปี หกสี่ และ หกห้า และถ้าเกิดตรงจุดไหนมีจุดเปราะบาง นะครับมีจุดอ่อน คลื่นที่ตั้งขึ้นมานะกองทุนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะรับมือรับไม่ไหว เราอาจจะเห็นในช่วงไตรมาส หนึ่ง สอง สาม สี่ ของปี หกสี่ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคลื่นกระแทกลูกที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งติดตามนะครับสถานการณ์จากการผิดนัดชำระหนี้และผลกระทบ เสถียรภาพทางค่าเงินทั่วโลก อาจเกิดขึ้นได้ เราจะเห็นบางจุดบางประเทศนี่เกิดภาวะเสียนะครับสูญเสียเสถียรภาพค่าเงิน เกิดเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารเนื่องมาจากความไม่สามารถในการชำระหนี้นั่นเอง ผิดนัดชำระหนี้นั่นเองเกิด default นะครับโดยเฉพาะหนี้สินต่างประเทศนะครับหนี้สินที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์เนี่ย นะเราไม่สามารถชำระได้ นะมันย้อนกลับไปคล้ายๆกับเหตุการณ์ในเวเนซุเอลา ในซิมบับเวนะครับหรือว่าในสหรัฐไวมานะก็คือเยอรมันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ก็จะเกิดภาวะเงินเฟ้อถึงเงินเฟ้อมโหฬารนะครับ hyperinflation ไม่ได้บอกเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เกิดขึ้นบางจุดนะอาจจะ บางประเทศ นะ จากไอ้โครงสร้างนะที่เปราะบาง นะครับ จากปัญหาเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้และเสถียรภาพค่าเงิน แต่นะครับ ถ้ามันมีเหตุปัจจัยที่ซ้ำเติมนะในระหว่างปี หกสี่ และ หกห้า ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในสิ่งที่ผมมองเห็นว่ามันมีศักยภาพที่จะเกิดได้เหมือนกัน นั่นก็คือผลกระทบนะจากการที่อัดยาแรงนะจากธนาคารกลางทั่วโลก Unlimited คิว อี นโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นนะครับ สร้างหนี้สินขึ้นมาอย่างมากมาย ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สาม สี่ ห้า เดือนนี้แหละครับเรายังไม่ทราบจะสร้างต่อไปเท่าไหร่ ของบรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ทั่วโลก อย่างเช่น Federal Reserve อี ซี บี นะครับ แล้วก็ บี โอ เจ สร้างเขาเรียกว่าหนี้สินแล้วก็พิมพ์เงินออกมา เพื่อพยุงเศรษฐกิจการเงินต่างๆ อุ้มตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้เอกชน นะครับ หุ้นกู้นะไปอุ้มถึง พวกเขาเรียกอะไรนะ พวกสินทรัพย์เอกชนน่ะนะที่มันจะไม่ไหว รวมถึงจังบอลเนี่ยนะครับไอ้ไอ้เขาเรียกว่าพันธบัตรขยะ นะก็คือพวกที่มีความเสี่ยงสูงมาก คือเขาไปซื้อหมดเลยอะไรที่มีสินทรัพย์ที่มีปัญหาเนี่ย ธนาคารกลางเข้าไปซื้อนำโดย Federal Reserve โดยเฉพาะ Federal Reserve นี้เป็นกลจักรสำคัญที่สัมพันธ์กับการพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมา ซึ่งเป็นเงินตรา เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศนะครับ พิมพ์ได้ไม่อั้นจริงหรือ มันมีผลข้างเคียงจริงหรือ ซึ่งผมมองว่า อะไรในโลกที่ทำไปแล้วไม่มีผลนี่มันคงไม่มี ผลข้างเคียงของมันก็คือความเชื่อมั่น และความน่าเชื่อถือของดอลลาร์จะยังคงมีอยู่หรือไม่ในช่วงปี หกสี่ หกห้า นะถ้ามันเสียสูญเสียความน่าเชื่อถือ นะครับความเชื่อมั่นนะครับจะส่งผลให้เสถียรภาพค่าเงินดอลลาร์เนี่ยถูกผลกระทบนะครับ นะแล้วถ้ามันหนักถึงขนาดว่า มูลค่ามันนะลดลงอย่างฮวบฮาบเหมือนเขื่อนแตก ถ้าเขื่อนแตกเนี่ยมันจะส่งแรงกระเพื่อมนะครับไปที่แม่น้ำลำคลองหนองบึง เราจะเห็นค่าเงินที่เป็น local currency ทั่วโลกนะค่าเงินทุนต่างๆกระเพื่อมกันนะเรานึกถึงเขื่อนแตกนะครับนะเกิดอาการแพนิคตกใจ ค่าเงินทั่วโลกจะปั่นป่วนนะครับนะสวิงไปสวิงมา กระเพื่อมกัน ก็ขึ้นอยู่กับจุดเปราะบางอีกนะครับว่าค่าเงินของทั่วโลกเนี่ยนะมันเป็นยังไงส่งผลกับหนี้สินสาธารณะของตนเองหนี้สินองค์กรเอกชนหนี้สินครัวเรือน ที่ไปกู้หนี้ยืมสินมาที่เป็นเงินตราต่างประเทศที่สัมพันธ์กับค่าเงินดอลลาร์อย่างไร จะเกิดผลดีหรือผลเสีย แน่นอนครับถ้าเกิดผลเสียก็ยิ่งซ้ำเติมนะครับไอ้ภาระหนี้สินที่เปราะบางอยู่แล้วด้วยค่าเงินที่ที่แย่ลงอย่างเงี้ย นะต้องจ่ายหนี้มากขึ้นอันนี้ก็จะเกิดเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารที่หนักขึ้นเกิดเป็น hyperinflation ที่หนักขึ้น นะครับเขาเรียกว่าซ้ำเติมวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้ำเติมเข้าไป นะ เพราะฉะนั้นนี่คือการอัดยาแรง ถ้าอัดยาแรงจากธนาคารกลางมันเป็นไปได้สองอย่างคือฟื้น ซึ่งสิ่งที่ผมมองในช่วงปี หกสี่ หกห้า ก็คือว่ามันมีสองลักษณะที่เป็นไปได้ นะของการอัดยาแรงของธนาคารกลางทั่วโลกรวมถึงธนาคารเล็กๆด้วยนะครับถึงแม้ธนาคารเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ทำ คิว อี นะซึ่งสามารถสร้างหนี้สินออกมาแล้วพิมพ์เงินออกมาเองเนี่ยแต่ธนาคารเล็กๆธนาคารกลางเล็กๆทั่วโลกเนี่ยก็ใช้วิธีการกู้สร้างหนี้สินอย่างไทยเราก็มีพรกเงินกู้ สร้างหนี้สินขึ้นมาเพื่อพยุงเศรษฐกิจตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดการเงินนะครับตราสารหนี้เอกชนหุ้นกู้นะครับนะรวมถึง เอส เอ็ม อี อ่ะคืออุ้มทุกภาคส่วนน่ะนับตั้งแต่คนรวยชนชั้นกลางถึงชั้นล่างอุ้มหมด มันสิ่งที่อุ้มแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นการใช้ยาแรงเข้าไปอย่างเงี้ยมันมีสองลักษณะที่เป็นไปได้คือ นะครับ มันอาจจะรอดได้แบบทุลักทุเล รอดได้เหมือนกันนะครับแต่รอดได้แบบทุลักทุเล นะคือเรานึกถึงว่าอัดยาเข้าไป นะเรียกว่าโอ้โห มันมีความเสียหายในทางระบบร่างกายด้วยนะครับแต่ไม่ตาย นะแต่มันฟื้นอย่างไม่สมบูรณ์ นะเหมือนซอมบี้นะผมเรียกเศรษฐกิจแบบว่าซอมบี้ยิ่งเศรษฐกิจแบบซอมบี้เนี่ยมันเคยเห็นตัวอย่างนะครับในช่วง Great Recession เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเป็นลักษณะเศรษฐกิจที่นักวิเคราะห์ใน สหรัฐในตะวันตกเองบอกว่าเป็นเศรษฐกิจซอมบี้คือมันไม่โตเหมือนเดิมนะ อย่างเศรษฐกิจของสหรัฐหลัง Great Recession สองพันแปด เนี่ยมันจะโตอยู่ในช่วงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมที่เคยโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของลักษณะเศรษฐกิจแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นเศรษฐกิจซอมบี้ซึ่งคนชั้นกลางและล่างต้องทำงานแบบหลายจ็อบนะถึงจะอยู่รอดเรียกว่า gig economy นั่นเองเศรษฐกิจแบบ gig เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเศรษฐกิจซอมบี้มันองค์กรบริษัทต่างๆเนี่ยมันก็ไปแบบทุลักทุเลแบบเนี้ยด้วยหนี้สินอยู่ได้ด้วยการเอาหนี้สินเนี่ยนะ เรียกว่าไปเรื่อยๆส่วนประชาชนก็อยู่ได้ด้วย gig economy แล้วก็เขาเรียกว่าปัญหาหนี้สินน่ะนะ paycheck to paycheck คือไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่มีเงินเก็บเงินออม มันลักษณะแบบนี้ที่ผมบอกว่ารอดได้แบบทุลักทุเลมันเคยเกิดขึ้นใน Great Recession สองพันแปด ถ้าเรานึกภาพนะครับว่าหลังปีหกห้าเนี่ยถ้าเศรษฐกิจทั่วโลกฟื้น นะฟื้นแบบทุลักทุเลมันจะเป็นแบบใกล้ๆกับ Great Recession สองพันแปด คือหนี้สินจะกองใหญ่ขึ้นเท่าภูเขาเทียบกับตัวคนนะตัวคนจะเล็กลงเพราะว่าต้องแบกลูกตุ้มหนี้สินใหญ่โตขึ้น ผลที่จะตามมาก็คือถ้ามันฟื้นตัวแบบซอมบี้แบบนี้นะครับ นะเขาเรียกว่ามันไม่ตาย แต่มันก็ไม่โตมันไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แล้วปัญหาหนี้สินกองโตที่เพิ่มมากขึ้นก่อนโควิด สิบเก้า ก็คือหมายถึงว่าอัตราส่วนหนี้สินโลกต่อ จี ดี พี จะขยายเป็น สี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่ง เนี่ย มันจะไปสามารถสะสางได้อย่างไรได้หมดหรือไม่ ในอีกกี่ทศวรรษนะครับ นั่นแปลว่าหมดเจเนเรชันไป นะคุณก็จะถ่ายหนี้สินเนี่ยให้เป็นมรดกของลูกหลานต่อไป นะก็จะเกิดเป็นระบบนะครับเหมือนทาสในเรือนเบี้ยนะโบราณของไทย นั่นคือ <laughs> พอ ลูกเกิดมาก็เป็นทาสนะทางหนี้สินทันที นะครับ มาลักษณะแบบนี้นะครับนะคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะเป็น option ที่หนึ่งทางเลือกที่หนึ่งนะถ้าเราจะทำให้ เศรษฐกิจนะ ฟื้นแบบซอมบี้เนี่ยโดยการอัดยาแรงเข้าไป นะมันก็จะมีความเสียหายในภาคหลายภาคส่วนนะนึกถึงร่างกายนะที่อัดยาแรงเข้าไปมันไม่ตายแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม นะสมองอาจจะเสียสูญเสียบางส่วนระบบหายใจจะสูญเสียบางส่วนเหมือนโควิด สิบเก้า นะบางคนที่โคม่าแล้วรอดมานี่บางคนบอก สูญเสียความสามารถในระบบหายใจไปกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นขึ้นมาแต่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมฟื้นขึ้นมามีหนี้สินกองโตซึ่งไม่รู้จักชดใช้หมดภายใน สองสาม ทศวรรษหรือเปล่าหมดเจเนเรชันหนึ่งแล้วเจเนเรชันใหม่มารับหนี้สินต่อหรือไม่อย่างไร นี่คือ option ที่หนึ่งนะของการ รอดนะครับแบบทุลักทุเล กับ option ที่สองนะครับคือ มันเกิด ในช่วงปี หกสี่ หกห้า ก็คือเกิดการ crash market crash economic crash นะหรือเกิดเกิดการ collapse นะครับก็คือ market collapse หรือว่า economic collapse คือเกิดลักษณะของการอัดยาแรงมากเกินไป จนร่างกายรับไม่ไหวนะครับระบบเศรษฐกิจการเงินช็อก เพราะว่าหนี้สินนะครับที่มัน ไปทั่วโลกเนี่ยนะมันเกิดปัญหาเรียกว่า inflation นะเงินเฟ้อหรือว่า hyper inflation เงินเฟ้อมโหฬารเนี่ยมันแพร่ขยายไปเยอะ จนระบบมันเสีย เสียเสถียรภาพนะมันเกิดการตั้งคำถามว่าเฮ้ย นะทำไมนะพิมพ์เงินจากธนาคารยักษ์ใหญ่ออกมามันสร้างให้หนี้สินเหล่านี้มันทำลายนะครับค่าเงินของสกุล local ท้องถิ่น ทั่วๆไปจนตั้งอยู่ไม่ได้เกิดการตั้งคำถามว่าระบบแบบนี้มันมีเสถียรภาพจริงหรือไม่ และสุดท้ายก็จะย้อนมาถึงเสถียรภาพของค่าเงินดอลลาร์เองซึ่งเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ เกิดการเสียหายนะเกิดการพังทลายเกิดการ collapse ซึ่งมันจะส่งผลให้เกิด เศรษฐกิจตลาดนะครับร่วงและล่มลงมา ถ้าเกิดแบบนี้นะครับสิ่งที่ตามมาคือเกิดการ reset หรือการปฏิรูปหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่ เพื่ออะไรครับนะเพื่อปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ New Balance นั่นเอง นะบันสมดุลใหม่ New Balance เนี่ยนะมันก็คือการปรับ ราคาของสินทรัพย์ นะที่มันมีมูลค่ามากเกินจริง over value แล้วก็มีมูลค่าต่ำกว่าค่าจริงคือ under value เข้าสู่ค่าที่เป็นจริงค่าที่ถูกต้องเรียกว่า correct value นะเพราะฉะนั้นสินทรัพย์บางอย่างมันสูงเกินไป สินทรัพย์บางอย่างมันต่ำเกินไป เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าค่าเงินกระดาษที่พิมพ์เข้ามาแล้วเข้าไปแทรกแซงกลไกตลาดเสรีนั่นเอง ทำให้มันเกิดการ distortion หรือการบิดเบือนนะครับ ทำให้แกลบนะครับนะระหว่างชนชั้นนะคนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กับคนส่วนใหญ่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้บิดเบี้ยวไป มันลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามันเกิดการ reset เพราะว่าระบบมันทนไม่ไหว มันสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ กฎธรรมดา กฎแห่งกรรม และกฎไตรลักษณ์ มันผมมองโอกาสเกิดแบบ option ที่สองเนี่ยมีมากกว่า นั่นคือเกิดการ reset เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจการเงินโลกครั้งใหญ่ นะครับ เกิดการปรับของ over value แล้วก็ under value ของสินทรัพย์ต่างๆ เข้าสู่ค่าที่มันเป็นจริงถูกต้องเรียกว่า correct value เกิดการปรับเข้าสู่สมดุลใหม่เรียกว่า new balance นะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ สอดคล้องกับกลไกตลาดเสรี นะครับ ที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของ บริษัทองค์กรผู้คนที่ขาดประสิทธิผลประสิทธิภาพนะเพื่อมันจะต้องมีการปรับปรุง นะเราไม่สามารถอุ้มได้นะในสิ่งที่มันไม่มีประสิทธิผลไม่มีประสิทธิภาพ ของการใช้นะครับทรัพยากรที่ไม่มีคุณภาพนะที่มีมีประสิทธิผลประสิทธิภาพของการลงทุนในบางอย่างที่มากเกินไป นะของการใช้จ่ายบริโภคบางอย่างที่มากเกินไป นะครับมันไม่สอดคล้องกับกลไกตลาดเสรีไม่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติกฎธรรมดานั่นคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ทำเหตุดีได้ผลดี ทำสิ่งที่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพมันก็ไปต่อได้ทำสิ่งที่ไม่มีประสิทธิผลไม่ประสิทธิภาพมันก็ไปต่อไม่ได้ ตรงไปตรงมานะครับกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมองเห็นใน option ที่สองคือเกิดลักษณะของการ crash collapse นะตลาดแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยนะเพื่อจะ reset ตัวเองเนี่ยในมุมมองส่วนตัวนะครับผมให้โอกาสเกิดแบบนี้มากกว่า แบบที่หนึ่งนั่นก็คือเกิดการรอดแบบทุลักทุเล ซึ่งหมายถึงว่าปัญหาจะถูกผลักไป และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะหลังปีหกห้าเนี่ยหนี้สินต่างๆจะถูกผลักไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเป็นภาระของลูกหลานต่อไป นะซึ่งเขาไม่ได้ทำขึ้นมา เกิดจากคนรุ่นก่อนทำขึ้นมา ไม่จบนะปัญหาไอ้เศรษฐกิจซอมบี้แบบนี้ก็จะลากยาวต่อไป แต่ถ้าเกิดการ reset ก็เรียกว่าเจ็บใหญ่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดการ reset นะครับนะตามที่ผมบอกนะมันกลางปีหกห้าเป็นต้นไปก็จะเกิด สภาวะ จี จี ดี นะครับ Global Great Depression ซึ่งอาจต้องลากยาวไปอีกประมาณ ห้า ปีเป็นอย่างน้อยนะ เพื่อจะปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ ในที่สุด ก็แปลว่านับจากปัจจุบันนะครับ ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ก็บวกไปอีกประมาณ เจ็ด ปี นะครับ ก็แปลว่า สักปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด เนี่ยนะครับ นะถ้ามันเกิดการรีเซ็ตจริงเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการนี้ไป แต่แต่แน่นอนนะมัน มันต้องมีการปรับตัวแน่นอน ต้องมีการ adjust ตัวเองนะครับ คือแต่ละบุคคลก็ต้องใช้สติปัญญานะครับในการปรับตัวนะในการอยู่รอด นะจากการที่เคยกินใช้มากเกินไปเนี่ยต้องกลับมาสู่ที่ความพอดี นะครับ แต่ว่ามันเจ็บครั้งเดียวแล้วมันจะกลับเข้าสู่ ที่แท้จริงอ่ะนะเขาเรียกว่าจากที่มัน over value under value จะกลับเข้าสู่ correct value นะค่าที่แท้จริงของมัน แล้วจะปรับเข้าสู่ new balance นะครับ แล้วก็จะไปต่อได้นะครับ ไม่สร้างปัญหาภาระหนี้สินที่มากเกินไปแก่รุ่นลูกหลานนะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ มันเรียกว่าไม่สมเหตุสมผล มันไม่สอดคล้องตาม กลไกของธรรมชาตินะมันไม่สอดคล้องตามวัฏจักรของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็ไม่เป็นไปตามกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดี นะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็น Timeline นะครับช่วงระยะเวลานะของสิ่งที่ผมมองเห็นผ่านมุมมองบูรณาการในช่วงปี หกสามนะถึง หกห้า นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนท่านจะเชื่อ อะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะมุมมองบูรณาการส่วนตัวก็คือมุมมองบูรณาการส่วนตัว ซึ่งผมไม่ใช่เป็นกูรูนะครับในทางด้าน การลงทุนนะเศรษฐกิจการเงินนะแต่ว่ามาแชร์มุมมองบูรณาการส่วนตัวให้เห็นว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนะสิ่งต่างๆนะของการแปรเปลี่ยนของเหตุปัจจัยเป็นเช่นนี้ แล้วท่านก็ต้องระมัดระวังตัวเองไว้นะเพื่อปกป้องตนเองและครอบครัว นะส่วนท่านจะเห็นแตกต่างนะอย่างไรอันนี้ก็มันก็เป็นมุมมองของท่านนะแต่นี้ผมมาแชร์ให้ฟังว่าสำหรับผมมองเห็นแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านก็คิดว่าถ้าเกิดผมมองเห็นแบบนี้ผมจะเตรียมตัวอย่างไรซึ่งผมก็ปฏิบัติให้เห็นว่าผมก็เตรียมตัวเรื่องของเงินฝืดเงินเฟ้อเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุด Global Great Depression อย่างไร นะผมก็บอกว่า สิ้นปี หกสี่ นะครับผมก็เตรียมที่ดินเพาะปลูกนะให้มันมีความพร้อมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้าถึงปี หกห้า นะครับก็ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงปี หกห้า แล้วมันเกิดขึ้นผมเพิ่งไปเตรียมเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับอาจจะไม่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจนะหรือว่าอาจจะมีหงส์ดำมีแรดสีเทานะครับหรือว่ามีหงส์สีเทาเกิดขึ้นมาแทรกระหว่างปี หกสาม หกสี่ หกห้า ก็ได้นะครับ ใครจะตอบได้มันไม่ได้บอกว่าเกิด Black Swan หงส์ดำโควิด สิบเก้า แล้วจบแล้ว หรือว่ามันจะมีความขัดแย้งนะความเครียดในทางสังคมเกิดลักษณะของเขาเรียกว่าความวุ่นวายโกลาหล chaos หรือว่าเกิดในเรื่องของ civil unrest นะครับความไม่สงบเรียบร้อย การชุมนุมประท้วงการเรียกร้อง ทำให้เกิดความตึงเครียดในสังคม เกิดกระแสชาตินิยม เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ทางเศรษฐกิจการเงิน เกิดการเผชิญหน้าทางการทหาร และนำไปสู่มหาสงครามโลกครั้งที่สาม เหมือนซ้ำรอยในประวัติศาสตร์ สมัย Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุ นะที่ทำให้เกิดความตึงเครียดในสังคมในกระแสชาตินิยมและนำไปสู่การเผชิญหน้า ของมหาสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่านะนักวิเคราะห์นะครับทางไซเคิลหรือวัฏจักรที่ชื่อว่าชาลส์เนนเนอร์นะครับลองไปดูผลงานเขากันนะเขาเคยพยากรณ์ไว้ก็พูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ว่าอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยวัฏจักรสงครามใหญ่นะครับอาจจะเกิดขึ้น เขาไม่ทราบหรอกครับว่าเกิดจากอะไรแต่เขาบอกว่าวัฏจักรสงครามใหญ่มันจะเกิดขึ้นถ้านับปี สองพันสิบแปด ไปอีก สี่ถึงห้า ปีก็ตรงกับปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ถ้าคิดเป็นปีไทยก็เท่าไหร่ครับก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาบอกตรงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาอันตราย ซึ่งจะถูกผิดประการใดนะครับนี่บอกไม่รับประกันผลอันนี้ฟังก็มาแชร์มาเล่าสู่กันฟัง โอเคนะครับก็ขอให้ฟังแล้วก็พินิจพิจารณาไปส่วนท่านจะพินิจท่านจะไปตัดสินใจอย่างไรอันนี้เป็นกรรมของแต่ละบุคคล นะครับเราก็แค่แบ่งปันให้ฟังเท่านั้นเองว่าในมุมมองบริการส่วนตัวผมเห็นแบบนี้ผมเตรียมการเตรียมตัวแบบนี้ นะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับช่องนี้ฟังนะครับแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณของตนเองแยกแยะเอา แล้วสุดท้ายลงมือกระทำตามกรรมของแต่ละคนก็จะรับผลของแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ